สวัสดีครับเรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมัน episode ที่ 8 ก็มาเจอกันทุกอาทิตย์ channel นี้เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันก็จะเป็นคล้ายๆกับว่า ให้เทรดเดอร์ให้ นักลงทุนทุกคนนักลงทุนทุกคนนะครับ หวังว่าได้มีอ่านข่าวอ่านวิเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์สิอ่านข่าว ดูข่าวแล้วก็มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ภายในอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์ต่อไปเราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วหวังว่านักลงทุนทุกๆคน จะ ใช้ข่าวนี้ ใช้ เรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมัน เนี่ย episode ทุกๆ episode ทุกๆอาทิตย์ไปต่อยอดหวังว่าทำได้ช่วยในการตัดสินใจการลงทุนไม่ว่าจะเป็น หุ้นไม่ว่าจะเป็นกองทุนไม่ว่าจะเป็นอนุพันธ์ไม่ว่าจะเป็น Forex ก็หวังว่ามีส่วนช่วยเพื่อที่จะได้ ตัดสินใจในการลงทุนและได้ผลตอบแทนดีขึ้นนะครับหวังว่าทุกๆคนคงเทรดได้กำไร ลดการขาดทุน กันทุกๆคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ channel นี้ด้วยนะครับ โอเค อย่างทุกๆ episode เราจะเริ่มต้นจาก economic calendar ว่า อาทิตย์เนี้ยเรามีเทรดอะไรมั่ง นะครับ โอเคอาทิตย์นี้เรามี economic calendar นะครับ ที่มาจากMQL5 economic calendar ในอาทิตย์ที่จะมาถึง 29 ถึง 5 นะครับ มันจะมีอะไรมั่ง มันมี retail sale ของ Japan มันมี pending home sale ของอเมริกา มี GDP ของอังกฤษ GDP ของแคนาดา Consumer Confidence Index อันนี้ก็ดูซิว่า ครั้งที่แล้วมัน 86.6 ครั้งเนี้ยเขาคาดว่ามันจะลดลงก็ลองดู แล้วก็ วันพุธ no Tuesday วันอังคาร ประมาณเกือบเที่ยงคืนบ้านเรา ก็เขามี Powell testimony ก็คือคุณ Fed Rate Chairman Fed Chairman Powell ก็มีคุยกัน แล้วก็ วันอังคาร Japan Manufacturer Non-Farm Employment Change อันนี้สำคัญ เขาคิดว่ามันจะลดลงนะ ลดลงน้อยลง แล้วก็ 21 manufacturing crude oil ทุกๆวันพุธทุกๆวันพุธเขามีประกาศ crude oil inventory crude oil report อาทิตย์วันก่อนที่ live Richard ที่เขาเทรดไปก็หวังว่าคงมีประโยชน์ถ้าเผื่อใคร อยากไป ยังไม่ได้ไปดูไลฟ์เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะครับ อยู่บน Facebook Active Trader Asia โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวไปค่อยเดลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ Thursday non farm payroll อันนี้สำคัญ เขาคิดว่ามันจะหดลงอีก เพราะว่ามันจะ economy ของอเมริกาเขาจะเริ่มวัน wave 2ไม่ใช่ wave 2หรอก wave แรกกลับขึ้นมาใหม่ ก็เดี๋ยวดูกัน ว่ามันจะแตกต่างมันจะกระทบผลเศรษฐกิจยังไง retail sale ของออสเตรเลีย แล้วก็ของอังกฤษก็ของยุโรปก็มี President Lagarde speech นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยว่าเรื่องเงินทองทองกับน้ำมันจะมีอะไรมั่ง ข่าวแรกเลยก็คือ เนี่ย IMF ปิดนี่ปิดยังไงเอ่ย โอเค recession IMF นี่เขาคิดว่าไอ้ recession นี่มันจะ worse than expect นี่ก็คือว่า ในมุมมองของIMF เขาบอกว่าเนี่ย เศรษฐกิจโลกมันแย่กว่าที่คิดนะ ก็คือเห็นอเมริการู้สึกจะระบาดอีกเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งใหญ่เลย จากการประท้วงจากนู่นจากนี่ เพิ่มขึ้นมาครั้งใหญ่มาก อาจจะเพราะว่าดูข่าวแล้วหลาย ๆ รัฐเขาก็เริ่มปิดเมืองอีกละ เริ่มปิดเริ่มมีเคอร์ฟิวเริ่มไม่ให้ออกนอกบ้านอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจอเมริกานี่ ไตรมาสที่ 2 เข้าไตรมาสที่ 3 ก็ ไม่รู้ว่าจะฟื้นฟูมันไม่น่าจะเป็น V shape แล้วล่ะ มันน่าจะเป็น U shape แต่ U อ่ะ มันจะยาวขนาดไหน ต้องไปดูกันอีกทีนะครับ Recession worse than I expect and hit the job catastrophic ก็คือ เนี่ยพังพินาศเลยนะ catastrophic ก็เพราะฉะนั้น พวกเนี้ย เหตุผลก็เป็น global economy shrink dramatically world ตกลงมาประมาณ 4 กับ 5% อเมริกาประมาณ 8%นะครับ UK ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เยอรมนีของยูโรก็ประมาณ 8 เกือบ 8%เพราะฉะนั้น ตอนนี้ทั่วโลกยังไม่โอเค ถึงแม้จีนจะขึ้นมาประมาณ 1%แต่ว่ามีข่าวหนึ่งที่มันน่ากลัวอยู่เหมือนกัน ก็คือจีนเนี่ย ตอนนี้จีนรู้สึกว่าจีน unemployment ของเขานี่จะ อันนี้ โอเค เขาบอกว่าจีนเนี่ย ตอนนี้มีคนตกงานประมาณ 80 ล้านคนนะครับ ที่นี่เนี่ยก็นี่ประมาณ 80 ล้านคนของจีนนะ เพราะฉะนั้นในการสร้างงานของจีนในการ output ของจีนนี่เขาก็ยังอันนั้นยังมี big question ยังมีตัว question mark ตัวใหญ่อยู่ ว่าเขาจะกลับมาเร็วขนาดไหนกลับมามากขนาดไหนนะครับ แล้วต่อไปเราก็มาดูว่ามีอะไรอีกมั่งที่น่าสนใจ ก็นี่ อันนี้ก็คือสำคัญ China looming jobs crisis ก็คือว่าคนตกงาน 80 ล้านคน จะหางานยังไงให้คน 80 ล้านคน เหนื่อยเหมือนกันนะก็เราจะดูว่าไตรมาสที่ 3 เขาจะเป็นยังไงมั่งของจีนนะครับ โอเค จบเรื่องการเรื่องงานแล้วเนาะเอามาทาเรื่องแล้วไอเนี้ยมันจะส่งผลกระทบให้เรื่องค่าเงินยังไงมั่ง อย่างอเมริกานี่คิดว่าคนก็เราจะดูว่าจำนวนคนตกงานเยอะหรือเปล่าใช่ไหมอันที่สองก็คือว่าเราจะดูว่าจำนวนคนติดโคโรนาไวรัสติดกับโควิด-19 เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น สิ่งสำคัญก็คือพวกรัฐหลาย ๆ อย่างฟลอริดาอย่างนิวเจอร์ซีย์อย่างนิวยอร์กอย่างแคลิฟอร์เนียเขาจะปิดเมืองกลับไปปิดเมืองหรือเปล่ากับเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเขาเริ่มอย่างบ้านเรานี่ศูนย์มานานแล้วศูนย์ new cases ศูนย์มานานแล้ว แต่ว่าของอเมริกาบางรัฐเขาเพิ่งเปิดให้คนไปนั่งทานอาหารที่ร้านนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเผื่อเขาปิดอีก ก็เศรษฐกิจก็ยิ่งแย่ลงเหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะค่าเงินเศรษฐกิจอาจจะตกลงมาอีกรอบ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเศรษฐกิจตกลงมาเนี่ยเฟดนี่ก็อาจจะอัดฉีดเงินเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เงินค่าของดอลนี่ค่าของเงินดอลลาร์ตกลงมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นจับตาดูเราจบเรื่องเงินมาแล้วเนาะก็มาเรื่องทอง เรื่องเงินเงินทองทองน้ำมันเนี่ย ทองนี่ก็อย่างที่ว่าล่ะถ้าเผื่อตลาดเขาตกใจเขาจะมาซื้อทองกันหรือไม่ทองก็น้ำมันนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทองนั่นแหละ แต่ตอนเนี้ยทองเนี่ยมันใกล้1,800ใกล้มาก แล้วมีGoldman Sachs กับ top advisor ที่อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าทองนี่มันจะถึงอาจจะถึง1,800อาจจะถึง1,900อาจจะถึง2,000เพราะว่า เศรษฐกิจทั่วโลกก็ยังไม่ดีขึ้นก็ยังตกใจกันอยู่นะครับเพราะว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเงิน ทั่วเงินอัดฉีดเข้า system เยอะมากทำให้ค่าของเงินต่ำลงนะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าอาทิตย์นี้ทองมันจะถึง 1,800 แตะ 1,800 ไหมหรือจะเลยไปอีกแล้วเรามาลองดูคิดว่านะน่าจะถึงเพราะว่าเหตุผลเพราะว่า อเมริกาเขาอาจจะเริ่ม panic แล้วเนี่ยวันศุกร์เนี่ยรู้สึกดาวจะหล่นลงมาอีกแล้วดาวโจนส์นะครับมันจะหล่นลงมาแล้วเพราะฉะนั้นวันจันทร์นี่ไม่แน่อาจจะถึง 1,800 เตรียมดูกันดูไปโอเคเนาะ โอเคมาถึงน้ำมันน้ำมันนี่ก็คือ มันจะตกไปมันจะ ทองจะขึ้น ถ้าเผื่อโควิดของอเมริกาเขาปิดอยู่ทั่วโลกเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็ยังปิดถ้าเผื่ออเมริกาเขากลับไปปิดเมืองไอ้ราคาน้ำมันนี่อาจจะลดลงก็ได้ของ West Texas Crude Oil เพราะฉะนั้นอยู่จะเห็นได้ว่า Crude Oil เนี่ยอาจ จะหล่น ลงไป ต่ำกว่า 40 เพราะว่าไอ้โควิดเนี่ยเขานั้นเขา ยังไม่แน่นอนนะครับความไม่แน่นอนของโควิดต่อเศรษฐกิจสูงมาก สูงจนเฟดเขาจะต้อง maintain ก็คือเขาจะต้อง ปรับค่าดอกเบี้ยต่ำๆนี่ประมาณ 2-3 ปี เพราะเขาไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เฟดนี่เขาทำเหมือนเมืองที่อเมริกาเขาทำเหมือนเมืองไทยก็คือว่าเขาบอกให้แบงก์ของที่อเมริกานี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งจ่ายเงิน dividend ก็คือจ่ายเงินปันผลเหมือนของที่เมืองไทยแล้วก็เขาก็ให้ไป test ลองไป stress test ดูว่าถ้าเกิดอันนี้ขึ้นอยู่จะมีเงินพอหรือเปล่า นะครับเขาจะพยายามรักษาสภาพคล่อง รักษาเสถียรภาพของ สถาบันการเงิน เพื่อไม่ให้คน panic เพื่อไม่ให้คนตกใจและถอนเงินกันยิ่งคนถอนเงินออกมาเยอะจะเป็นเหมือนเวเนซุเอลาหรืออาร์เจนตินาหรืออเมริกาใต้ที่เงิน ยิ่งคนยิ่งถอนมาเยอะ ธนาคารไม่มีเงินให้เงิน ธนาคารไม่มีเงิน สำรองให้คนถอนเขายิ่งจะถอนออกมากันเยอะก็คือการตกใจนะครับอันนี้สำคัญสำคัญต่อเศรษฐกิจมากทำให้ บ้านเมืองวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะครับโอเคกลับมาเรื่องน้ำมัน กลับมาเรื่องน้ำมันก็คือว่าตอนเนี้ย New COVID Fear นี่ก็คือว่าอย่างที่ว่าอเมริกานี่เขาเริ่มอาทิตย์ที่แล้วเขาเริ่ม ตอนเนี้ยอาทิตย์ที่แล้วเขาเริ่ม มี new cases ก็คือ new COVID สูงขึ้นมา อีกแล้ว แล้วตอนเนี้ยสูงขึ้นมาแล้วอาทิตย์เนี้ยสูงขึ้นมามากขึ้นอีกก็คือ new high ของ New patient ของ New COVID มากที่สุดนะครับ ตั้งแต่คิดว่าเดือนต้นเดือนพฤษภานั่นแหละ จากเดือนพฤษภาเดือนต้นเดือนพฤษภาจากที่มันลงมา จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันมันพุ่งขึ้นมาอีก มันพุ่งขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูดีๆ ถ้าเผื่อโควิดมันพุ่งขึ้นมาอีก คนตกใจมากขึ้น ดาวมันจะตก หุ้นดัชนีหุ้นจะตกนะครับ แล้วคนจะไปแห่ซื้อทองกันอันนี้ต้องวางจับตาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นี่ก็คือว่าอันเนี้ย peak fuel demand will occur within 10 years ก็คือเขาหมายถึงว่า ไอ้ความต้องการของน้ำมันเนี่ยมันจะ peak สูงสุด ภายใน 10 ปีนี้ หลังจาก 10 ปีหลังจาก peak สูงสุดละไอ้ความ demand เนี่ยมันจะค่อยๆ ต่ำลง เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันอาจจะลดลงอีกก็ได้ อาจจะไม่ไปถึง 60 ไม่ไปถึง 80 ดอลลาร์ per barrel อย่างนี้นะครับต้อง อันนี้สำคัญต้องจับตาดู อาจจะต้อง ถ้าเป็นทาง เขาเรียกอะไรทางหุ้นอาจจะไปจับตาทางนักลงทุนหลาย ๆ ท่าน อาจจะไปจับตามองพวก alternative energy ก็คือว่าพวกบริษัท ผลิตไฟฟ้า ผลิตพลังงานอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่างตอนนี้เทสลานี่ก็รู้สึกจะหุ้นเขาพุ่งสูงอยู่เหมือนกันจำได้ว่าปี 2011 ตอนที่ Tesla IPO นี่ มีเพื่อนร่วมงานของผม ซื้อ Tesla 55 เหรียญ 55 เหรียญ ตอนนี้ Tesla มันกี่บาทละ มันกี่เหรียญละ ก็ลองดูก็คิดดูเอานะครับ ตอนนั้นเขายังบ่นเลยโอ้ยต้อง 55 เหรียญมันแพงนะ ตอนนี้มันกี่บาทแล้ว ก็เดี๋ยวก็ลองดูเอานะครับ มีอีกข่าวหนึ่งก็คือ อาทิตย์นี้เขาจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ Independence ก็คืออาทิตย์นี้เขาจะมี 4 of July ก็คือ วันชาติ birthday ของอเมริกานะครับ วันที่ 4 กรกฎาคมเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นจะปิดเร็ว ในวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นพวกที่เทรดทองกับเทรดน้ำมันต้องดูดีๆว่าตลาดเขาปิดกันกี่โมง ตอนนี้รู้สึกว่าจะ Friday June 3rd พวก product equity ก็จะปิด 12 Central หรือไม่ก็ Midnight บ้านเราก็คือ 12 นาฬิกา 24 นาฬิกา 24 นาฬิกา ของคืนวันศุกร์บ้านเรานะครับ แล้วก็ Bitcoin FX Energy ทุกอย่างพวกเนี้ย ปิดวันศุกร์ปิดเร็ว แต่พวก grain พวก soy พวกอย่างอื่นเนี่ย วันพฤหัสเขาก็ปิดแล้ว วันศุกร์เขาก็ปิดนะครับ ต้องดูดีๆ โอเค แล้วเรามาดูทางที่เราเรื่อง fundamental เราคุยกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะมาดูเรื่อง technical เทคนิคเรามาดูกันเรื่อง เงิน Dollar Index Dollar Index โอเค Dollar Index นี่ก็คือว่าอย่างที่ว่านะครับ ตอนนี้เขาจะเริ่มตกใจครั้งที่ 2 ละ เพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะถ้าเผื่อเขาเฟดเขาอัดฉีดเงินเข้าไปอีก ดอลลาร์นี่อาจจะตกลงมาอีก ตอนนี้น่าจะ support น่าจะประมาณนี้นะครับ 96.4 ก็ถึง 95 ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูกันว่าถ้าเผื่อดอลลาร์อ่อน ยูโรมันจะแข็งกว่าไหม British Pound มันจะแข็งกว่าไหม Japanese Yen มันจะแข็งกว่าไหม พวกที่เทรด Forex นะ พวกอะไรอ่ะ Swiss francs Canadian dollars Aussie dollars ดูว่า มันจะตามเทรนด์ของดอลลาร์แข็งกว่าหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าออสเตรเลียที่มีตอนนี้เขาก็เริ่มมีเขาเริ่ม กังวลกันว่าโควิดที่ออสเตรเลียอาจจะควบคุมไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องดูแต่ละประเทศว่า ค่าเงิน เขาจะขึ้นขึ้นลงลงกระทบมีผลกระทบกับค่าเงินของเขายังไง เพราะฉะนั้น you trade pair ไหน มันเป็นหน้าที่ของ you ที่จะต้องไปดูว่า ที่จะต้องจับตาดูว่า แต่ละค่าเงินมันจะเป็นยังไงมั่ง นี่ก็คือ fundamental แต่ technical นี่คาดว่าดอลลาร์เขาจะตกลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วต่อไปเรื่องเงิน ตอนนี้ก็ยังอยู่ในแนวต้านอยู่ แนว bottom อยู่ใน bearish อยู่นะครับ ต่ำกว่าเส้น 200 เรื่องทอง ทองนี่ก็คือ ทองนี่ก็เกือบถึงละ เกือบถึง1,800ละ ทอง daily 1,800ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ โอเค นี่ก็คือแท่งเทียน monthly ก็คือเป็นเดือนแต่ละแท่งก็คือเดือน นี่ก็คือ 2,000อู้ ปีไหนเนี่ย August 2011 ก็คือเดือน 8 ของ 2011 นะครับ นี่ก็คือเกือบ 2,000 เข้า 2,000 ละ นี่ก็ เรากำลังจะลุ้นว่ามันถึง 1,800 หรือเปล่า เนาะ คิดว่าอาทิตย์เนี้ยมันน่าจะถึง ยังไงยังไงก็ตาม เทรด ด้วยความระมัดระวังกันหน่อย เพราะว่าตลาดตอนนี้ ATR รู้สึกค่าผันผวนเขา VIX เขา เยอะเลยอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ทองกำลัง bullish อยู่ คิดว่ามันก็อย่างว่าละถึง1,800แล้วก็มาเรื่องน้ำมัน น้ำมัน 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 น้ำมันตอนนี้เขาเทรดของ August crude oil ก็คือของเดือน 8 นะครับ เดือน มิถุนากรกฎาสิงหา เดือนสิงหา เดือนสิงหาเดือน 8 นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในยัง bearish trend อยู่นะครับ ถึงแม้จะขึ้นมาก็อย่างที่ว่า เจอ 40 เจอรอยต้านแค่ประมาณ 40 แล้ว support นี้น่าจะเป็น 35 นะ ประมาณ 35 ไม่รู้ว่าจะตกลงมาถึง 35 หรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องดูกันนะครับ เอาไว้ตอนนี้มีแค่นี้ก่อน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share ของเพื่อจะได้ดูเรื่องเงินเงินทองทองน้ำมันและน้ำมันในอาทิตย์ต่อไปนะครับ มีทุกอาทิตย์ ประมาณวันอาทิตย์นี่แหละ เพื่อจะได้ว่า เพื่อจะให้นักลงทุนทุกท่าน ได้ดูว่าเรื่องเงินเงินทองทองและน้ำมันเนี่ย จะมีตัดสินใจในทาง มีเครื่องมือช่วยตัดสินใจในการลงทุนนะครับ เอาไว้อาทิตย์หน้าเจอกัน สวัสดีครับ